ตอนเช้านะ
นี่คือถ้ำน้ำตกภูบ้านอ่างนะพี่น้อง
ชาวชุมชนคนพังโคน
ถ้ำน้ำตกภูบ้านอ่างเป็นอันนี้ได้
ตำบลยางงาม
มีน้ำตกมาแบบนี้ ถ้ามันยามแล้งนี่มันโตนแฮงใช่พี่น้อง น้ำหม่องนี่โตนแฮง แล้วก็มีถ้ำลึกพอสมควรเนี่ยถ้ำนี่ หม่องนั้นมีถ้ำเข้าไปแล้ว ทางขวามือก็ถ้ำลึกข้างในใช่ไหม มีทางถ้ำข้างในขึ้น นี่ก็ถ้ำกว้างข้างใน กว้างเป็นจุคนได้หลายอยู่ได้หม่อง นี่คือเป็นถ้ำภูบ้านอ่าง ตำบลนาตาล หลังนี้ เป็นอย่างนี้ได้หม่องน้ำโตนก็ได้ น้ำโตนน้ำเซาะนะ หินก็เป็นอย่างนี้ได้ เป็นออกสีทองทองวันนี้เลยนะ น้ำโตนมันแบบนี้ มื้อนี้ผู้ข้าก็ได้มาถ่ายคอนเทนต์ พาหลวงปู่มาเบิ่งรอบสองมื้อนี้ มาพัฒนา มาสะดิน หม่องเพิ่นสิมานอนภาวนา จำศีลภาวนาอยู่นี่เลยนะ ในถ้ำตรงนี้ ชาติต่อมาเด้ มาที่วัดไปแล้ว แต่เพิ่นสิมาบ่แล้วก็ครูบาเมนเนาะ ครูบาเมนเพิ่นสิมานั่งภาวนาในนี่แหละ เพิ่นว่าเหมาะสมแล้ว เพิ่นคักแล้วหม่องนี้ ถ้ำหม่องหนึ่งมันเพิ่นบ่ไป เพิ่นว่ามันน้ำไหลนะลึก เพิ่นเหมาะหม่องนี้ หลวงปู่มุนี เหมาะสมถ้ำหม่องนี้ได้ ถ้ำหม่องนี้รู้สึกว่าเป็นถ้ำใหญ่ แล้วก็เป็นหินแบบนี้ได้ ก็คือมีคนมาเจาะ มาจี้ว่านั่นนะ เป็นถ้ำแบบนี้ ตอนนี้เพิ่นขึ้นเทิงถ้ำเทิงอยู่นะ หลวงปู่ เพิ่นขึ้นเทิงนะ ให้ผู้ข้านั่งท่าในถ้ำมื้อนี้ เพิ่นขึ้นไปนานแล้วยังบ่ลงมา ผู้ข้ากับลุงมงคลเลยนั่งท่า นั่งท่าเมือไว้ง่าย ตะเว็นบ่ายค่ายค่ำแล้ว อยู่ในถ้ำน้ำตก หลังวัดหลวงปู่มุนีเนี่ย พาหลวงปู่มา มามื้อสองได้นี่พี่น้องเอ้ย วานนี่ก็มานะ มื้อนี้เพิ่นก็จะมาอีกได้ หลวงปู่จะมาอีก พามาอีกไว้นะ พาหลวงปู่มาอีกมื้อนี้ มาพัฒนาหม่องเพิ่นสิมาจำศีลภาวนาแล้วนี่ ในถ้ำน้ำตกนี่ ลุงผู้ข้าเพิ่นก็เมื่อยอยู่ เพิ่นเมื่อยสะดินหม่อง เด้ หม่องนี้คือเพิ่นสิมานอนนั่งภาวนาจำศีลอยู่นี่ เป็นถ้ำใหญ่เนาะ ถ้ำกลางห้วย ห้วยได้นะ มันมีถ้ำนะพี่น้อง ไว้ถ้ำมาให้ติดตามเบิ่ง นี่แหละถ้ำภูบ้านอ่างเป็นอย่างนี้นะ ถ้ำหลังวัดหลวงปู่มุนี มืดธรรมดา มันมืดนะ นี่ก็ลงมานี่ ก็ลงมานี่ได้ ก็ลงมานี่ ตอนเมือสิย่างเลาะห้วยเมือบาดนี่ ผู้ข้าคิดว่าสิพาได้ย่างเมือนะ
ตอนนี้พระเฮียอยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้พระหาย ว่าง่าย พระแมน พระแมนหาย มาฮอดถ้ำแล้วพระแมนหาย ว่าง่าย พระแมนเพิ่นหายไป จักไปทางใด พอเดียวยืนท่าพระแมนอยู่ เบอร์โทรเพิ่นก็บ่จักเนาะ หลวงพี่แมนหายอยู่นี่พี่น้องเอ้ย มากันสี่คนหายไปผู้หนึ่ง พระสองเนาะ โยมก็สอง มาฮอดถ้ำแล้ว พระแมนหาย ว่าง่าย เลยในนั่งท่าพระแมนนี่ อันนั้นอะไรพวกข้าก็คือสิปิดคลิปพอจะมีเนาะ